Alpine A424 คือผลลัพธ์จาก 70 ปีแห่งประวัติศาสตร์การแข่งขันของ Alpine ในสนามเลอมัง โดยในปี 1978 Alpine คว้าชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ด้วย A442B ซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปัจจุบัน น้ำหนักเบาคือปรัชญาหลักของ Alpine ตั้งแต่ปี 1955 จุดเริ่มต้นของการสร้างรถที่ว่องไวและตอบสนองฉับไว ข้อมูลตัวรถ เครื่องยนต์ V6 Single Turbo 3.4 ลิตร รอบเครื่องสูงสุด 9,000 รอบต่อนาที พ่วงระบบไฮบริดกำลังรวมประมาณ 700 แรงม้า ECU จาก Magnetics Marelli ระบบเกียร์ Sequential 7 สปีดจาก Xtrac ตัวถังแชสซีคาร์บอนไฟเบอร์โมโนค็อกพร้อมโครงแบบรังผึ้ง แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ตัวถังภายนอกทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ เบรกคาร์บอนล้อฟอร์จระบบกันสะเทือนแบบ double wishbone พวงมาลัยไฟฟ้า แอโรไดนามิกของตัวรถออกแบบโดย Alpine Design Center โดยตรง ผสานกับแรงบันดาลใจจากรถสปอร์ตของ Alpine ออกแบบมาเพื่อชัยชนะ Design to Win ดีไซน์ไฟหน้าแบบ Alpine Aero A ส่องสว่างเป็นเอกลักษณ์ของ A424 บนสนาม มาพร้อมลวดลายตัวถังที่สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ของฝรั่งเศส งานออกแบบทั้งสวยงามและเปี่ยมประสิทธิภาพ รถแข่งที่ภาคภูมิใจในตัวเอง พร้อมท้าชนคู่แข่งทุกคัน